ผู้หญิงมันยังวิ่งไม่ได้ค่ะ อยู่ตรงนี้
<laughs> ยังอยู่
พอถึงเวลาไลฟ์เราก็นั่งเฉยๆเนาะเราก็ตรงไหนอยู่ใกล้เราก็สาดสายไปตรงนั้นอะไรเงี้ยแล้วถ้าน้องพีเขาก็จะวิ่งมาบ่อยหน่อยก็จะมีน้องพีส่วนวิธีเขาบางทีเขาจะอ่านหนังสืออยู่คนเดียวอะไรของเขาวิเวกเงี้ยเราก็ไม่ได้เดินไปหา ก็อาจจะทำให้แบบอาจจะเห็นน้องพี่ธีน้อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
วันนี้มาสนุกไหมครับวันนี้สนุกไหมครับ ตอบก่อน
อันนี้ไงน้องพี่อยากพูดไมค์ไม่ใช่เหรอสนุกไหมครับพูดใส่ไมค์สิลูกสนุกไหมครับ
สนุกครับสนุก แต่มันไม่มีเสียง
ไม่มีเสียงมีแค่นี้พี่เขาได้ยินลูก
เราร้องเพลงได้ไหม
เราร้องเพลงได้ไหม
ร้องเพลงพ่อเป็นไงสนุกไหม
เพลงพ่อ
เอาสักนิดไหมลูก
สักนิดนึงได้ไหมร้องยังไงนะ
ซ่าไหม
ร้องเพลงให้พี่เขาฟังสักเพลงหนึ่งได้ไหม
แต่ ยังไม่เคยมองใจ แต่ หัวใจเต้นแต่ ค่อยๆจุ
ถึงจะแบบว่า ยิ่งเจอ
อีสาน
ยิ่งเจอ ยิ่งสั่น ก็ยัง
ไม่จบ
งานหน้าเราออก
ไม่จบไม่เลิก
อันนี้พี่บีมสอนนานไหมครับเนี่ย
ไม่
จริงไม่ได้สอนเลย
เปิดให้เขา
คือพี่เลี้ยงอ่ะพี่เลี้ยงอ่ะชอบแซวผมไงแล้วก็เอามาเปิดเอาเพลงมาเปิดให้ตอนที่เลี้ยงเขาหรืออะไรอย่างเงี้ยเขาก็จำแล้วก็บอกว่านี่เพลงว่าพ่อนะอะไรเงี้ยเขาจำได้
พี่บีมภูมิใจไหมว่าลูกเราก็ Y2K ได้ หลังจากที่แบบว่า
หลังจากที่เราผ่านมาแล้ว
คือจริงๆก็ตอนแรกก็จะรู้สึกเขินๆนะเวลาที่เขาร้องเพลงเราอะไรเงี้ยแต่พอเมื่อกี้นั่งรถมาบางทีเราเปิดเพลงแล้วเขาร้องตามอ่ะบางทีมันแบบมันมีรอยยิ้มเพิ่มมาโดยแบบไม่ได้ตั้งใจอะไรเงี้ยมันคงปลื้มใจอะบางที แต่ว่าเราไม่กล้าแสดงออกว่าเราปลื้มมากอะไรเงี้ย ไม่รู้มันเขินด้วยอะไรเงี้ยครับ เก่งมาก เก่งมาก จริงๆพิธีก็คือร้องได้จบเพลงนะครับถ้าเผื่อเปิดเพลงในรถเนี่ยคือพิธีร้องตลอดแต่ว่าเขาเป็นคนขี้อายพอถ้าเผื่อเจอคนอื่นหรือเห็นคนเยอะๆเขาจะแบบสตันอะไรเงี้ยแต่จริงๆเขาน่ารักมาก ใช่ใช่
ร้องเพลงพ่อๆได้กี่เพลงแล้วน้องพี
น้องร้องได้กี่เพลงพ่อมีกี่เพลงครับ มีหลายเพลงไหม ปิดเครื่องเรียบร้อย
จริงๆตอนนี้เป็นเวลานอนค่ะ
เห็นแบบทุกเทศกาลอะไรอย่างเงี้ยพี่บีมก็จะมีลำโพงมีอะไรอย่างเงี้ยที่แบบให้น้องร้องอะไรอย่างเงี้ยนี่คือตั้งใจซื้อให้น้องหรือว่ามีคน
คุณย่ากับคุณปู่ซื้อมาร้องคาราโอเกะสวีทกันสองคน ใช่ แล้ววันนั้น เขาเอาลงมาข้างล่างไงคะก็เลยลอง
เขาจะยกออกจากบ้านเนี่ยเขาจะเอาออกไปร้องกันปู่ปู่ย่าๆเขาจะไปร้องแล้วก็เอามาก็เด็กๆเห็นไมค์อะไรเงี้ยเขาเลยมาหยิบอะไรเงี้ยครับ
ใช่ครับแล้วอันนั้นพังไปยังครับสรุป
น่าจะพังแล้วหรอ
พี่บีมกับพี่ออยรู้สึกไงบ้างที่เหมือนว่าเขาก็แบบจะได้ทางคุณพ่อแบบว่าเป็นแบบมีแววอะไรอย่างงี้เหมือน
จริงๆไม่ได้รู้สึกว่าอีกหน่อยเขาจะต้องโตไปเป็นศิลปินหรืออะไรไม่ได้รู้สึกตรงนั้น แต่แค่รู้สึกว่าเขาคงสนุกกับการที่เขาได้แสดงออกอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เหมือนเป็นพัฒนาการมากกว่าว่าเขาจำเนื้อเพลงได้นะเขาร้องเพลงตรงจังหวะนะเขาเต้นแบบได้นะจำท่าได้อะไรเงี้ยเอาดูเป็นพัฒนาการมากกว่าค่ะ
จริงๆก็คือไม่อยากให้ทุกคนแบบว่าคาดหวังด้วยว่าแบบ <laughs> คือบางทีแบบอย่างมางานอย่างเงี้ยครับผมลูก อย่างลูกค้าเนี่ยก็จะบอกว่าอยากได้แบบพ่อๆร้องเพลงแล้วก็ลูกขึ้นไปร้องด้วยอะไรเงี้ยครับผมซึ่งบางทีมันไม่สามารถกะเกณฑ์ได้ อย่างงานแรกสุดที่อยู่ดีเขาขึ้นไปร้องอ่ะจริงๆตามคิวก็คือเขาไม่ได้ขึ้นไม่ได้จะขึ้นแต่เขาวิ่งตามขึ้นไปเอง ก็ไม่ได้ตั้งใจจะให้มันเป็นแบบนี้
พี่บีมดูเซอร์ไพรส์เหมือนกันนะคะที่น้อง
ใช่ ออยยืนถ่ายคลิปอยู่ข้างล่างออยก็เซอร์ไพรส์แล้วรู้สึกว่าหุ้ยลูกเราทำได้ขนาดนี้เลยเหรออะไรอย่างเงี้ย
ก็คือได้ไมค์ผมก็ขึ้นไปร้องกับเขา
ใช่
พี่บีมเอาเก้าอี้มา
แล้วที่มันเซอร์ไพรส์สุดก็คือจังหวะจากคนคือตรงหัว
ได้
ชมว่าน้องลงเป๊ะ
ลงเป๊ะมาก
จังหวะพอได้แต่เนื้อเพลงก็คือดำน้ำ
<laughs> เนื้อก็ดำน้ำนิดนึงนะครับ แต่ว่าสู้ตายก็ยังได้อยู่
ตอนนี้ก็เริ่มหายเขินเลยไหมครับพี่บีมเพราะว่าเนี่ยน้องก็ร้องเพลงอะไรอย่างนี้ได้แล้ว
อ๋อตอนก็อย่างที่บอกครับหลังๆ เรารอยยิ้มบางทีฟังเขาร้องเล่นๆอะไรเงี้ยเราก็ยิ้มออกมาเอง
ไปโรงเรียนเนาะ
ใช่
เป็นไงบ้างคะเตรียมตัวกัน
เตรียมตัวไปโรงเรียนก็
แต่ละวัน
จริงๆก็คือแบบเริ่มจากไปสอบก่อน
ค่ะ
ก็จริงๆเพิ่งพาไปสอบมาเขาก็พอทำได้นะครับก็ถือว่าโอเคคุณครูก็บอกว่า ก็ได้นะ
ได้อยู่
ได้อยู่ได้อยู่
แปลว่า
เวลาคุณครูบอกได้อยู่
ตอนนั้นไปให้น้องเขาทำอะไรบ้าง
ครูก็จะถามเรื่องสีคือเรามีการเตรียมเขาไว้เบื้องต้นแล้วแหละแต่เพียงแต่ว่าเราไม่รู้ว่า ชั้นอนุบาลหนึ่งเนี่ย มันต้องเรียนไปถึงไหนบ้างฉะนั้นเรื่องสีเรื่องของ shape รูปทรงอะไรเงี้ยเขาพอได้ อย่างเรื่องสีเนี่ยเขาได้12 สีเนี่ยเขาตอบได้หมด
ค่ะ
แต่ทีนี้พอไปถึงตรงนั้นเนี่ยมันก็จะมีต่อบล็อกต่อแบบ
บล็อก
ABC ลงหลุมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่ครับเรื่อง shape เรื่องแบบ
จริงๆที่บ้านอ่ะเขาทำ
เขาทำได้หมด
ใช่แต่พอไปอยู่ตรงนั้นนะของเล่นมันเยอะไงเขาก็อาจจะมีแบบ เขาเรียกอะไรอ่ะเสียสมาธิไปบ้างแบบวิ่งไปเล่นบ้างกลับมาทำต่อบ้างอะไรอย่างเงี้ยเราก็คอยลุ้นว่าแบบอย่าออกไปนานสิลูก อย่างเงี้ย
อยากออกไปนาน แต่ว่าก็ดีครับก็ถือว่าแบบทำได้เกือบหมด
ค่ะเด็กๆรู้ตัวใช่ไหมว่าจะต้องไปโรงเรียนแล้ว
ไม่รู้เหมือนกันว่ารู้หรือเปล่า
แต่เราก็บอกเขาแหละว่าแบบเดี๋ยวไปโรงเรียนแล้วหนูจะมีเพื่อนเยอะเลยมากกว่านี้อีกอะไรเงี้ยครับ
ค่ะ
เขาวันนั้นที่ไปสอบเขาก็บอกว่าโอ้ไหนเพื่อนเพื่อนอยู่ไหนอะไรเงี้ยคือแบบให้เข้าไปทีละคนไงเราก็จะไม่ได้เจอใคร
เข้าไปแล้วไม่เจอเด็กเขาบอกว่า เพื่อนน้องพีอยู่ไหน แล้วก็พาเขาไปดูเป็นแบบสนามเด็กเล่นมีสไลเดอร์อะไรเงี้ยคือแบบไม่พูดกับเขาว่าอย่าร้องไห้นะอะไรเงี้ยจะพูดเป็น positive ว่าไปแล้วจะเพื่อนเยอะเลยนะ teacher จะใจดีมากเลยเดี๋ยวหนูจะอ่านหนังสือออกนะแล้วหนูจะแบบอะไรอย่างเงี้ยให้เขาแบบสนุกอะค่ะ
เราเองเตรียมตัวเด็กๆยังไงบ้าง เพราะวันที่จะต้องไปส่งวันแรกน่าจะแบบ บันเทิงอยู่เหมือนกัน
คือยังไม่ได้คือเตรียมรู้สึกว่า ตัวเองเนี่ยสงสัยคงจะอาการหนัก คือตอนแรกๆเราก็คิดว่าเราคงไม่หรอก จะร้องทำไมเด็กก็แค่ไปโรงเรียนเนาะแต่ตอนนี้มันรู้สึกแค่ว่าลูกเราเหมือนโตไปอีก step หนึ่งแล้วอ่ะคือแทนที่เขาจะได้อยู่กับเรา 24 ชั่วโมงมันไม่ใช่แล้วอ่ะมันเริ่มห่างแล้ว แล้วอีกหน่อยเขาจะขึ้นป.1 ขึ้นมัธยมมันจะยิ่งตอนนี้มันจะมีแต่ห่างห่างห่างแล้วก็ด้วยความแม่เนาะเราก็จะรู้สึกว่าแบบ ลูกจะห่างจากอกเราอะไร
อาจจะต้องเช็ดน้ำตาหน้าโรงเรียน
เช็ดน้ำตาเช็ดน้ำตาก่อน
วันหนึ่งก็อาจจะแบบ ไปหาสาวๆแล้วโอ้นึกไปนู่นเนาะ
คิดมากไปแล้วคิดมากไปแล้ว
ไม่มันเป็นความจริงไงเตือนตัวเองไว้ก่อน
อ๋อ
แต่หลายคนก็บอกว่าเป็นห่วงคุณครูด้วยนะเพราะน้องพีเป็นคนชอบถามอาจจะชอบถามแบบอันนี้ทำไมอะไรยังไง
ผมว่าเด็กชอบถามก็ดีนะครับเขาจะได้เรียนรู้
น่าจะต้องคอยตอบคำถาม
ใช่
ระหว่างพ่อกับแม่แม่ใครอาการน่าจะหนักกว่ากันเวลาลูกไปโรงเรียน
ออยว่าออยนะตอนนี้นะ
ออยอาจจะเป็นออยก็ได้แต่ผมมองว่าทุกพัฒนาการก็คือเราก็เหมือนปรับตัวเข้าหาเขาแล้วก็เรียนรู้ที่จะแบบ เรียนรู้คือเราก็เรียนรู้ไปกับลูกด้วยแหละว่าอ๋อการเรียนเป็นยังไงหรือว่าเราก็ต้องแบบดูพัฒนาการเขาเป็นแบบว่าขั้นๆไปอย่างเงี้ยครับ
แต่ก็ถือว่าเตรียมใจวิวแล้วใช่ไหมครับว่าบ้านต้องเงียบมากดูอะไรอย่างเงี้ยในช่วงกลางวันอะไรอย่างเงี้ย
เพราะตอนแรกคิดว่าอย่างนั้นแต่ทีนี้ออยเขาบอกว่าเด็กอนุบาลเขาเรียนแค่ครึ่งวันเธอ บ่ายสามก็กลับมาวิ่งแล้ว
กำลังจะเศร้าเลย
จะไม่ทันได้เศร้าใช่ไหมครับพี่ออย
ไม่ทันได้
เที่ยงกลับบ้านแล้วค่ะออยก็คงจะเป็นคุณแม่ท่านหนึ่งที่ไปเกาะรั้วโรงเรียนอยู่
แต่ว่าพี่บีมก็คือทำหน้าที่รับส่ง
คิดว่าผมคงเป็นคนรับส่งแหละ แต่ว่าวันแรกก็คือคุยกันไปแล้วแหละว่าก็คงไปด้วยกันไปซึมซับบรรยากาศว่าเป็นยังไง
อันนี้มันยากไหมครับด้วยกิจกรรมลูกจากลูก คือนิสัยต่างกันมากคนนึงก็เรียบร้อยคนนึงก็ พ่อแม่ต้องแยกกันดูยังไงหรือว่าต้องปรับตัว
จริงๆพอเวลาเขาอยู่ด้วยกันอ่ะเขาเข้ากันได้เป็นอย่างดีนะแล้วเขาเล่นกันก็คือเขาเล่นกันได้2คนโดยที่แบบว่าเขาไม่ได้ต้องการอะไรเลยหรือผู้ใหญ่ไม่ต้องเข้าไปยุ่งกับเขาเลยเขาก็วิ่งไล่กันได้ทั้งบ้าน แบบ คือมีเวลาก็สามารถใช้อยู่ด้วยกันได้อย่างเงี้ยครับผมนั่นแหละก็เป็นทำให้การเลี้ยง ลูกสาวอีก2คนรู้สึกว่ามันง่ายขึ้นเพราะว่า คือเขาโตพอที่จะแบบว่าเล่นกันเองได้แล้วอย่างเงี้ยครับ
อย่างนี้คือแบบต้องแยกห้องกันไหมคะ
แยกตอนนี้ก็คือยังแยกอยู่ตอนกลางคืนนะครับคือผมก็นอนกับลูกชาย แฟนก็นอนกับลูกสาว
คนเล็กเขายังตื่นมาทานนมตอนกลางคืนอยู่แต่ก็ ไม่ได้ถี่เหมือนตอนที่ลูกชายตื่นนะคะเขาก็อาจจะแบบสักรอบนึงอะไรอย่างเงี้ย
ใกล้ละคิดว่าแบบถ้ามานอนด้วยกันก็คงสนุกดี ครับ
แล้วทางครอบครัวรับมือได้ยังครับเพราะว่าแฝดทั้งสองอะไรอย่างเงี้ยแล้วยังเล็กอยู่ด้วยอะไรอย่างเงี้ยคือพี่ออยแบบจัดการได้อยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ย
มันก็แค่ต้องทำงานเพิ่มขึ้นนะคะแล้วก็ทีมงานเรายังใช้เท่าเดิมอยู่
อ๋อ
แต่แต่ละคนก็จะแบบ
ไม่ได้มีการขยายทีม
ทีมงานใช้เท่าเดิม
สโลสเลนิดนึง
งาน
เออแต่ก็มีเวลานอนไหมครับเหมือนเดิมไหม
นอนน้อยลงคือจะพูดว่าน้อยลงก็ไม่ได้เพราะว่าตอนช่วงพี่ทีกับน้องพีเขาเด็กๆเนี่ยเราก็นอนประมาณนี้แหละ
นอน นอน
ค่ะ
แต่พอเขาโตขึ้นเราได้นอนยาวขึ้นแต่ตอนนี้เราต้องเหมือนย้อนกลับมาทำซ้ำอีกทีหนึ่งแต่
เออ ใช่ใช่ใช่ เหมือนเราผ่านเหตุการณ์นี้ซ้ำอีกทีหนึ่ง
ใช่ค่ะแล้วเดี๋ยวพอเขาเริ่มทานข้าวอ่ะก็จะเลิกมื้อดึกเขาคนนี้เราก็จะสบายขึ้นแล้ว
แสดงว่าการเลี้ยงลูกสาวคือค่อนข้างที่จะสบาย
โปรขึ้น
ก็พอจะรู้ว่าแบบเขาเป็นยังไงแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือลูกสาวเนี่ย ค่อนข้างจะ manage ง่ายด้วยครับเพราะว่า เขาดูแบบไม่เขาเรียกอะไรไม่ร้องไห้บ่อยเท่าหรืออะไรต้องให้ออยพูดมันเขาเป็นไง
ออยไม่อยากจะแบ่งว่าเป็นลูกผู้หญิงเลี้ยงง่ายกว่าผู้ชายอะไรออยคิดว่ามันเป็นลักษณะเฉพาะตัวอะไรเงี้ยอาจจะเป็นเพราะหนึ่งว่าเรามีประสบการณ์เราก็ไม่ตกใจกับการที่เขาร้องไห้ไม่หยุดบางทีเรามองเป็นเรื่องตลกว่าแบบร้องอะไรของเธออะไรอย่างเงี้ย
อ่า อืม อืม อืม
แต่ถ้าเป็นลูกชายแต่ก่อนเราก็จะเครียดเนาะเขาท้องอืดหรือเปล่าหรืออะไรอย่างเงี้ยแต่ตอนนี้ก็คือไม่เครียดแล้วร้องก็ไม่หยุดก็อุ้มไป
เออพ่อแม่มือใหม่อะตอนนั้น
อ่ะชิลชิลขึ้น
เออ
ชิลขึ้น
ชิลขึ้นชิลขึ้น
ค่ะ
ใช่แล้วก็รู้สึกว่าเขางอแงระหว่างวันไม่เท่าอะไรเงี้ยหรืออาจจะเป็นเพราะว่าเรารู้ทางแล้วว่าประมาณนี้อะไรเงี้ยก็เลยแบบสบายๆค่ะ
ใช่ อืม เออ
พี่ชายช่วยเลี้ยงใช่ไหมคะ ช่วย
ช่วยมาแบบ
ทีกับพี
ช่วยเป็นวงจรปิด
บางที
เอา
<chuckles> หยิบของบ้างหรือว่าบางทีน้องร้องบางทีเขานอนอยู่ด้วยกันในห้องอะไรเงี้ยเขาก็จะวิ่งมาบอกว่า มัมมี่มัมมี่น้องร้อง
ใช่บางทีน้องร้อง
อย่างเงี้ยเขาพอช่วยได้หรือว่าให้เรียกให้ไปหยิบของให้ไปเอานมขวดนมให้น้องหน่อยเขาก็ไปเอาได้
เออ
ใช่
แต่เด็กๆก็เต็มใจแล้วก็ ใช้ง่าย
เต็มใจนะ
ใช่ต้องใช้แต่ตอนนี้เขาเคยชิน
เต็มใจเต็มใจ
อ่า
ใช
เขาโตขึ้นเนี่ยจะอาจจะยังพอใช้ได้อยู่
่
ก็คือคู่เราก็ปลูกฝังเหรอครับปลูกฝังให้ดูแล
<laughs>
จริงๆถ้าเบื่อเขาได้มีโอกาสได้เลี้ยงน้องด้วยหรือว่า
ให้
ค่ะ
ช่วย มีส่วนช่วยในการเลี้ยงอ่ะเขาจะมีความผูกพันกับน้องด้วยครับแล้วก็จะมีความรักผม
ครับ
ใช่
ว่าเลี้ยงให้ครับโอเคลูกเลี้ยงให้เขาแบบรักกันอ่ะก็คือดีที่สุด
ค่ะ
อันนี้ช่วยเลี้ยงหรือช่วยกล่อมครับ คนนี้ช่วยเลี้ยงหรือช่วยกล่อม
เรียกว่าช่วยปลุกดีกว่า
คนนี้ คนนี้ช่วยปลูก
เพราะว่าเสียงดัง
เสียงดัง
คือออยอะมีวันหนึ่งออยลงมาออยจะอาบน้ำคนเล็กก่อนตอนเช้าใช่ไหมคะ
ค่ะ
อืม
พอเขาลงมาเนี่ยพี่เลี้ยงเขาก็จะเอานอนเรียบร้อยแล้วแล้วออยก็จัดการคนโตเอาลงมาออยก็จะสอนตลอดทางลงมาเนี่ยว่าเดี๋ยวต้องเงียบๆนะเพราะว่า baby หลับ
ปุ๊บเรามาแข่งเกมเงียบกันดีไหมลูก
แล้วถ้า baby ตื่นขึ้นมาเนี่ยนะพี่ฟ้าจะต้องมาอุ้ม baby แล้วหนูจะไม่มีคนเล่นด้วย
โอเคไหม หนึ่งสองสามปึ๊บ
เออ
ถ้าพี่ทีถ้าน้องพี่เสียงดังพี่ทีต้องทำท่ายังไงครับ
เฮ้ย
ค่ะ
เงียบแล้วนะเงียบแล้วนะโอเค
เราสอนเขาทำอย่างนี้ แล้วพอพี่น้องพี่เสียงดังพี่ทีก็ แต่น้องพีไม่เห็นเพราะนางก็ทำแค่นี้
ค่ะมันมีบางเวลาไหมคะที่เด็กๆเด็กๆที่นี่อะค่ะ
แลบลิ้นออกมาทำไม
จะแบบ เราอยู่กับน้องๆเยอะไปหน่อยเขาจะอาจจะงอแงเรียกหาเราไม่เลย
ไม่เลย คือตอนแรกออยก็กลัวเหมือนกันว่าเขาจะเอ๊ะเหมือนแบบพ่อแม่ไม่มีเวลาให้เขาเหมือนเดิมไหมอะไรเงี้ย
เออ
แต่ก็พอมันเป็นอย่างนั้นขึ้นมาจริงๆ แล้วก็ไม่นะออยไม่มีความรู้สึกว่าเขาเรียกร้องความรัก หรือว่าทำไมมามีไม่มีเวลาอะไรเงี้ยออยคิดว่าอาจจะเป็นเพราะว่าเขาถูกแบ่งมาตั้งแต่แรก เขาก็แบบเล่นด้วยกัน แล้วก็เวลาเราเลี้ยง baby เนี่ยเราก็ตอนกลางวันนะคะเราก็เลี้ยงรวมกัน เขาก็จะได้วิ่งเล่นเห็นน้องอะไรเงี้ยแล้วเราก็จะไม่แบบห้ามจับน้องนะห้ามนู่นห้ามนี่เราก็ไม่ห้ามเขาอยากจะหอมน้องเขาอยากจะจับเราก็ให้ทำอะไรเงี้ย
ตัวเราเองไม่ได้มีปัญหาเรื่องตรงนี้แต่มันมีแม่แม่ออนไลน์ที่เอาไปดราม่าว่าแบบ พอมีลูกผู้หญิงก็คือถ่ายแต่ลูกผู้หญิง น้องพีก็น้อย
อ๋อผู้หญิงมันยังวิ่งไม่ได้ค่ะอยู่ตรงนี้
ยังอยู่กับเรา
แล้วพ่อแม่ก็คือเหนื่อยล้ากับการที่จะต้องวิ่งตามเพราะวิ่งตามมาตลอดทั้งวันแล้วอะไรเงี้ยพอถึงเวลาไลฟ์เราก็นั่งเฉยๆเนาะเราก็ตรงไหนอยู่ใกล้เราก็สาดสายไปตรงนั้นอะไรเงี้ยแล้วถ้าน้องพีเขาก็จะวิ่งมาบ่อยหน่อยก็จะมีน้องพีส่วนวิธีเขาบางทีเขาจะอ่านหนังสืออยู่คนเดียวอะไรของเขาวิเวกเงี้ยเราก็ไม่ได้เดินไปหา ก็อาจจะทำให้แบบอาจจะเห็นน้องพี่ทีน้อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แต่คนก็ชอบมากเลยที่พอพ่อตอบไปวันนั้นว่าช่าง
ตกใจเหมือน
จริงก็ไม่อยาก
เหมือนกัน ตกใจเหมือนกัน
ไม่อยากให้ไปโฟกัสตรงนั้นนะบางทีเราก็พูดเล่นๆแต่ว่าบางคนก็จับไปแบบว่า นะไม่มีอะไรหรอก
คือเจตนาอยากให้ตลก แต่ว่าบางคนอาจจะไม่ตลก
บางคนอาจจะอุ๊ย
อุ๊ย
แต่จริงเราไม่มีอะไร
ไม่มีอะไร
ไม่มีอะไรครับ
พี่พีจบแล้วร้องปิดหนึ่งเพลงกัน
อ่ะขอหนึ่งเพลง
อ่ะปิดแล้วร้องเพลงอ่ะซ่า
ปิดแล้ว ไม่ไหวแล้ว
อ่ะ The Wheel ไหม The Wheel on the bus
หนึ่งเพลงหนึ่งเพลง
Round and round the wheel on the bus
หนูไม่ต้องมี
อ๋อน้องพี่ต้องอยู่บนเก้าอี้อ่ะ The wheel on the bus
Go round and round
อ๋อ ฮาโอเค
โอเคเพราะว่าพ่อไม่ไหวแล้ว
พ่อไม่ไหวจะเหนียวล้างแล้วลูกเหงื่อแตกเลย
อันนี้มีคำถาม
พี่ดิวมีอีกคำถามหนึ่ง
พี่ออยที่ไป มูมาที่นครปะคะไปไหว้ไอ้ไข่มาใช่ไหม
อ๋อ
อะไรยังไงบ้าง
ยังไงบ้าง ก็เรียกว่ามีความศรัทธา อาจจะเหมือนจูนกันติดเบาๆอะไรอย่างงี้ คือออยก็เป็นแบบสายคิดไปเองอะนะ ก็พอเราเวลาเราขอแล้ว มันก็ไม่ได้สำเร็จแบบถึงเส้นชัยขนาดนั้นเพียงแต่ว่ารู้สึกว่าพอมันเริ่มได้มาเราก็แบบนึกถึงเนาะแล้วเราก็แบบไปบอกเล่าว่าเหตุการณ์มันเป็นอย่างนี้แล้วนะคะน้องอะไรอย่างเงี้ยอีกนิดเดียวนะคะอะไรอย่างเงี้ย
เหมือนแบบว่าช่วยต่อบุญ
ใช่ใช่แล้วเราก็ได้มีโอกาสไปทำบุญที่วัดที่น้องไข่อยู่ด้วยค่ะ ก็ถือว่าเป็นการอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้กับน้องไข่อะไรอย่างเงี้ย
ก็ถือว่าเป็นความเชื่อส่วนบุคคลของแต่ละคนใช่ไหมครับพี่ออย
ใช่ค่ะ